เนี่ยเดี๋ยวหมดรอบนี้แล้วหมดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาครับ ครับผมครับผมมา โอเคมาขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ น่าจะได้ฮะโอเคขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคมาครับไปลูกครับมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมรบกวนนิดนึงนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับ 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 จากบ้านโฮมะโอเคขอบคุณครับ โอเคครับมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาอีกหนึ่งบทเพลงครับเพลงเร็วครับมาจัดมาเลยฮะรักคุณยิ่งกว่าใคร
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับน้องแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้ไลอันหันหลังนิดนึงค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับไลอันนิดนึงทุกคนไปดูดได้เลยเดี๋ยวจะลงในแฟนเพจแฟชั่นไอแลนด์แอนด์เดอะพรอมนาดนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวขอน้องจัดท่านิดนึงนะคะอ่ะข้างหลังโบกไม้โบกมือนิดนึงนะคะเห็นหมดเห็นหมดนะโบกไม้โบกมือโบกแบบว่า ป้ายฟงป้ายไฟ ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวช่วยกันจัดช่วยกันจัด อ่ะโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวขอพิธีกรรูปหนึ่งนะคะ ทุกคน1 2 3และเฮเลยนะ1 2 3เย้
ต้องดังกว่านี้ต้องดังกว่านี้
1 2 3เฮ อ่ะเดี๋ยวขอไลอันเดียวนะคะ
ครับมามามา
1 2 3เฮ โอเคไหมขออีกหนึ่งครั้ง1 2 3เฮ ขอวิดีโอ ขอวิดีโอ
วิดีโอ
นะขอวิดีโอหน่อยนะคะ1 2 3แล้วพูดว่าเทศกาลเที่ยวงานวัดเฮ้1 2 3เทศกาลเที่ยวงานวัดเฮ้ โอเค อ่ะเดี๋ยว ต้องช่วยน้อง อ่ะเดี๋ยวสนุกต่อกับไรอันเลยค่ะ
ได้ยินแว่วๆขอบคุณครับปากหวานมาก อ๋อน้องทิวน้องทิวน้องทิว น้องทิวมากับแม่เนาะโอเค จะได้ พูดอะไรให้มันถูกหูหน่อยนะ ฮะ ยายน้อยยายน้อยมาด้วย เอาเชลซีมาด้วยมายกบ้านเลยไหมเนี่ย มายกบ้านเลยเหรอ ยกบ้านเลยนะเออดีนะทิวตั้งใจเรียนลูก โอ้มีจดหมายเยอะด้วยขออนุญาตอ่านแบบคร่าวๆก่อนจะไปเพลงสุดท้าย กระดาษยุ่ยติดมือมากแม่จ๋า พี่วิรบกวนสักนิด ดูกระดาษให้หน่อยแต่ละอันนะ แต่ที่รู้มาคือมีเรือนแพเนาะเรือนแพ ชีวิตละ โอเคครับขอบคุณครับซื้อหวยให้พี่อีกแล้วเหรอ โอเค ได้รางวัลที่หนึ่งไหม ใช่ใช่ ได้นะขอบคุณมากขอบคุณครับซื้อให้พี่ตลอดเลย มองกล้องมองกล้องมองกล้อง คนสวยขอบคุณครับบ๊ายบายครับน่ารักมาก รักษาเยี่ยงชีพ ไหนดูสิ โอ้โห เรือนแพเรือนแพ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ขอบคุณครับ วันนี้เสียงดี โอเค อะไรอะ นานเท่าไหร่ก็รอของแม่ป้อม อีกแล้ว ไม่เคยอยากฟังเพลงอื่นเลย สงสัยชอบเสกโลโซมาก แรงใจหน้าจอไม่ใช่นั้นมันติดรอแรงใจหน้าจอรอเรือมาก่อนเลยเมื่อกี้แรงใจหน้าจอ โอ้ยเขาเกียบมาเต็มเลยแรงใจหน้าจอลืมไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณนะครับคุณแม่ครับโอ้โหทั้งข้าวเกรียบเป้าข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบนั่นนี่ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับโอ้ยฝากเขาด้วย นี่อวดเขาก่อนสิอย่าเพิ่งเก็บ เขาให้มาเนี่ย เขาให้ฉัน ขอบคุณครับ อะไรแรงใจหน้าจอลืมไปแล้ว เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ ประมาณนี้ครับผมนานเท่าไหร่ก็รอเธอสั่งให้รอ ฉันก็รอยังมีจุดหมายอ๋อ สาวสวนแตงสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทางทั่วกรุงอ๋อ ต้องเท่าเทียมแม่ ไปไหนหมดแล้วล่ะกระดาษกระเดิด ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายเดี๋ยวขอรบกวนทุกๆท่านเลยนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างนะฮะรบกวนเปิดแฟลชให้สักนิดนึงนะครับโบกไปมาเพื่อความสวยงามนะฮะเพลงสุด สวัสดีแม่น้อยด้วยนะครับนะ น้องทิวน้องเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมโอเค เลิกเรียนใช่ไหมโอเคอ๋อโอเคครับครับครับ ครับเพลงสุดท้ายฮะ แดดลมใต้ปีกครับรบกวนท่านเปิดแฟลชให้สักนิดหนึ่งนะฮะ ความสวยงาม ขอบคุณด้วยมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เมื่อยังตัวเล็ก ฉันเริ่มที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฝืนสู้ลม หลายครั้งที่บินขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่แต่ฉันยังรู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูงลิบไกลมากมายเท่าไร หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว แต่เพราะมีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหนหัวใจก็ยังรับรู้เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหนหัวใจก็ยังรับรู้เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองก็ที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไปสูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบินให้ ถึง ขอบคุณครับ
ให้กับไรอันด้วยค่ะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอพูดคุยกับไรอันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง ได้กลับมาเวทีของเราปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว
ใช่ครับโอ้ยังดีใจอบอุ่นนะครับยังหนาแน่นเหมือนเดิมต้อนรับดีมากครับ
อยากให้ไรอันมาอีกไหมคะ ใครอยากให้มาอีกขอเสียงหน่อย นะอ่ะ พูดถึงของกินหน่อยเห็นของกินเยอะเลย ปกติไรอันชอบทานอะไร
โอ้หลายอย่างครับวันนี้แต่งตัวมาเนี่ยก็ต้องกินสายไหมอยู่แล้ว นะฮะนี่เลยเต็มๆเลยตรงนี้
ได้ข่าวว่าขนร่วงเต็มเลยนะตอนนี้นะคะ
คนล่วงครับไม่ค่อยอาบน้ำ
พี่กะจะเก็บไปประมูลสักหน่อยช่วงนี้ร้อนเงิน มีใครสนใจขนไรอันไหมคะ
อ๋อ ไปซื้อที่สำเพ็งได้เลยครับ
ว้าย เราอะก็ตัดบทช่องทำมาหากินพี่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ไรอันฝากนิดนึงดีกว่า ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เพลงครับเพลงก็รอติดตามว่าจะออกตอนไหนนะฮะแล้วก็ของเรื่องของละครนะฮะประมาณมิถุนายนนี้ครับแล้วก็ไมค์หมดหนี้ครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสครับ 6 โมงเย็นนะฮะแล้วก็ หมดแล้วมั้ง คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต คอนเสิร์ต
เออ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ครับไรอันซันฟอร์มครับวันที่ 1 มิถุนายนนี้ครับ ตอนนี้รอบ 2 ครับเปิดแล้วครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับทุกสาขาเลยนะฮะแล้วก็โทร 02 223456 ครับ ปิดรับ ปิดซื้อบัตรวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ครับ ยังไงใครที่ว่างก็ไปจับจองบัตรกันได้ครับ วันที่ 1 มิถุนายนนี้ครับ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ไรอันเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวเทศกาลเที่ยวงานวัดนิดนึงค่ะ
ครับผมเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่อยากมาเดินเที่ยวนะครับวันว่างๆเนาะถึงวันที่ 19 เลยนะพี่ใช่ไหมฮะเทศกาลเที่ยวงานวัดครับของกินอร่อยเพียบเลยนะฮะเมื่อกี้ยังได้ข้าวเกรียบมาแล้วด้วยเลยนะแล้วก็หอมมากได้กลิ่นแบบอะไรพวกปลาหมึกปลาอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลยอ่ะฝากด้วยนะครับเดินเที่ยวซื้อของกลับบ้านติดไม้ติดมือฝากคนที่บ้านได้นะครับฝากด้วยครับ
จ้าใช่จ้า ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิตด้วยค่ะขอบคุณน้องไรอันด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห อ่ะขอเสียง FC คนรักไรอันหน่อย สุดยอดนะคะอยากให้น้องมาอีกไหม ใครอยากให้มาอีกขอเสียงดังๆถึงผู้บริหารหน่อยค่ะ แนะนำให้เข้าไปกดแฟนเพจแฟชั่นไอแลนด์แอนด์เดอะพรอมนาดหลังจากนั้นทักไปใน inbox นะคะแล้วบอกได้ทำสถิตินะคะอ่ะตอนนี้ตลาดวายและแม่ๆก่อนลุกจากเก้าอี้แม่อย่าลืมตู้เย็นตู้กับข้าวของแม่นะเห็นแบกกันมานั่งรอน้องตั้งแต่เช้านะคะหยิบในส่วนของกระเป๋าไปด้วยนะแล้วก็ตอนนี้คนเยอะนะคะยังไงรบกวนแม่ๆเนี่ยเอากระเป๋าสะพายทรัพย์สินอันมีค่าเอาไว้บริเวณด้านหน้านะคะขอบคุณแม่ๆด้วยวันนี้นะคะทั้งแม่ๆที่อยู่ชั้นหนึ่งขอบคุณทุกท่านเลยน่ารักทุกคนขอบคุณชั้นสองด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ น่ารักทุกคนนะคะก็กิจกรรมของเราไม่หมดเพียงเท่านี้นะวันนี้สนุกสนานกับเพลงเพราะๆของน้องไรอันกันไปเรียบร้อยแบบเต็มอิ่มจัดเต็มเชื่อว่าทุกคน happy กลับบ้านแน่นอนนะก็ยังมีนะคะวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้อยู่นะคะอย่าลืมใครเป็นแฟนวงดนตรีอมตะสุนทราภรณ์เรียนเชิญกันได้เลยจะมี2รอบเชิญสำราญร่วมเบิกบานรวมใจนะคะสุขกันเถอะเรารอบเวลา 14 นาฬิกาและรอบเวลา 17 นาฬิกาณที่เวทีมหรสพของเรานะคะและวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมค่ะปิดท้ายกิจกรรมนะกับเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 24 กับวงดนตรีชื่อดังยุค 80 นะคะวงเฉลียงนั่นเองนะใครเป็นแฟนเฉลียงนะคะมาเจอกันได้เลยวันอาทิตย์นี้นะคะ19 14 นาฬิกานะเจอกันได้ไม่ใช่14 16 นาฬิกานะคะ4 โมงเย็นนะคะพบกันก่อนกลับบ้านซื้ออะไรติดไม้ติดมือฝากคนที่บ้านได้นะคะมีของคาวของหวานอะไรนะคะ